น้องสูงยก
ได้เลยครับ
กดเลยกดเลยกดเลยกดยัง
ก็ไหม
กดเลย มายัง
มายังมายังมายัง
อ่ะ มองกลางนะลูก
อ๋อได้ครับ
อ่ะเริ่มเลยเนาะ
เลยครับ
ใช่
ได้ยัง
อ๋อนี่คือสัมภ
ไปเลยมาสัมสัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ๋อ
อ้าวโอเค
ครับ กับ TheRebound เนาะ
ครับผม
กลับมาร่วมงานกันครับสำหรับคู่ของเรามีนปิงเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็อ่าได้มีโอกาสกลับมาเล่นซีรีส์กับน้องปิงอีกครั้งก็เป็นเรื่องที่สามนะครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีมากๆเลยแล้วก็หวังว่าแฟนๆทุกคนกำลัง
เรื่อง
น่าจะติดตามอยู่ครับผมเพราะแบบแฟนๆเขาก็ รอดูซีรีส์ TheRebound อยู่เหมือนกันครับผม
ครับผมก็อย่างที่พี่มีนบอกไปนะก็เรื่องนี้เรื่องที่สามนะครับที่เล่นคู่กันนะครับผมก็ เอ่อยังอยากแบบว่าฝากทุกๆคนให้ติดตามกันนะครับผมจริงๆเรื่องนี้เราถ่ายเสร็จตั้งแต่แบบ ธันวาปลายปลายปีที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้เดือนละเดือน
เดือนหก
มิถุนาเออมิถุนาประมาณหกเดือนแล้วอะไรเงี้ยก็ นานมากๆแล้วนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ยังต้องปรับอะไรกันไหมสามเรื่องเรื่องนี้เรื่องที่สามแล้วที่กับมีนปิง มันต้องมีไหมหรือว่า
ก็น่าจะเป็น บางบทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ซีนที่เข้าไปว่าแบบ
ใช่
ซีนนี้ต้องการอะไรซีนนี้แบบเราอยากเล่นให้มันออกมาเป็นแบบไหนที่ให้คนดูดูแล้วก็เข้าใจมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมก็มีบ้าง
แต่เหมือนแบบว่าจองปิงเล่นคู่ปิงอยู่คนเดียวเลยเนาะปิงไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นเลยอ่ะเออยังไงซิพี่มีน
ไม่ได้ไปเลย
นั่นน่ะสิยังไงอะ
อยู่ใน
ไม่เขาบอกว่าเออเล่นคู่ด้วยกันมาตลอดเลยอะไรเงี้ย
เล่นคู่กันตลอด
เออเหมือนพี่มีนจองเล่นคู่ปิงอยู่
อ่า
เราเล่นคู่ตลอดเลย
คนเดียวเลยเออเราจะไม่ไปเล่นกับคนอื่นแล้วใช่ไหม
อ๋อก็ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
อ่าไม่แน่แต่แต่ตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องที่สามแล้วอย่างนี้ดีกว่าก็ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับน้องปิงอีก
<laughs> ใช่ครับ
ก็เรียกว่าคือแบบว่าทำงานด้วยกันแบบว่ารู้อกรู้ใจกันแล้วรู้แบบ
ใช่ครับ
อ่า
จังหวะ
รู้มือรู้มือเขาเรียกว่ารู้มือเรียกว่ารู้มือกัน
มองตารู้ใจอ่ะมองตารู้ใจมองตารู้ใจ
เออกันมองตาไหม
เออ มองตามไหม
มองตาหน่อยไหม
มอง ได้เนี่ยมอง
เออ acting ก็คือเป๊ะเลยได้เลยได้ปุ๊บได้ปั๊บเลย
ใช่ครับก็เหมือนแบบยิ่งเราร่วมงานด้วยกันบ่อยขึ้นก็เราก็ยิ่งเห็นแบบว่าความพัฒนาของแต่ละคนอะไรเงี้ยเพราะแบบเรื่องที่สามแล้วมันก็เป็นเป็นแบบที่เรามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็เป็นบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นอะไรเงี้ย
ที่เขาโค้ชอ่าเขาเป็นโค้ชบาสที่เป็นยังไงบ้าง
ก็แบบว่าแบบบางทีมันมัน มันจะต้องแบบมี movement อะแบบว่า
อืม
หลอกแบบปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ยซึ่งปิงอาจจะเป็นคนแบบหลอกไม่ค่อยเป็น
อ่า
ปิงจะชูตเป็นอย่างเดียวแต่ว่าหลอกอะไรเงี้ยไม่เป็นพี่ปิงก็จะแบบว่าอ่ะแบบแบบอ่ะพลิกมาอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบขึ้นอย่างนี้อะไรอย่าง
เป็นประมาณนี้
แสดงว่าเขาสอนเทคนิคด้วย
เงี้ยใช่ ใช่ใช่ใช่ครับแบบว่า มันจะได้แบบว่ายังไงอะดูดีอะเวลาแบบว่าออกมาแบบ
อ๋อท่าท่าจะได้สวย
ใช่ใช่
ใช่ใช่ถ้าจะได้สวย
เออแล้วเราชอบท่าไหนสุดในการชูที่แบบโอ้โห เท่แน่นอน
ถ้า มันจะเป็นท่า turn อะแบบว่า
อ๋อถ้า spin move
เลี้ยงมาแล้ว แบบว่าใช่แบบ
spin move
turn สักอย่างหนึ่งผม
เดี๋ยวนักบาสเขาจะรู้ว่าเรียกว่าอะไร
ใช่
เออ
เออ
ใช่
ให้ให้คะแนนคุณครูถ้าเต็มสิบเท่าไหร่
อะไรนะครับ
อ่ะ
ให้คะแนนโค้ชอ่ะ
โค้ชโค้ชให้คะแนน
อ๋อเต็ม
โค้ชเออ
เท่าไหร่
สิบ
อ่าเต็มสิบ
เต็มสิบให้ยี่สิบครับอ๋อเต็มร้อยเหรออ๋อ
เต็มร้อย โอ้
ฮะ
เกิน
เต็มสิบให้ยี่ก็คือให้คะแนนโค้ชที่สอนเราเนี่ยให้ยี่สิบเต็มสิบ
<laughs> ให้ยี่สิบใช่
อ่าและโค้ชให้คะแนนนักเรียนเท่าไหร่คะ
โค้ชให้คะแนนนักเรียน
ให้ร้อยเลยครับ
เอ
โอ้
อเต็มเท่าไหร่เต็มสิบ
<laughs>
<laughs> เต็มสิบใช่ใช่เต็มสิบ
อ่ะถ้าถ้า part เรื่องของบาสอาจจะแบบไม่ได้ห่วงกันแล้วเพราะว่ามีโค้ชสอนใกล้ชิดเนาะมันมี
ครับผม
part ไหนในซีรีส์เรื่องนี้ที่แบบเฮ้ย ต้องรอดูแล้วมันยากสำหรับเราด้วย
คือน่าเป็น
อืม
คือจริงๆมันมีหลาย moment มากเลยในซีรีส์ครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะ part ที่เป็นบาสเกตบอลอย่างเดียวก็เป็น part ในครอบครัวบ้าง part ที่แต่ละคน มีความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โอ้โหมีหลายอย่างมากครับที่จะเกิดขึ้นในซีรีส์นี้นะครับ
ใช่ก็
แล้วของปิง
อยากให้แบบว่าทุกคนแบบว่ายังไงอะ ดูแบบว่า อ่า ดูแบบดูจริงเออแบบดูจริงๆอ่ะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกมากนะสำหรับผม
ห้ามกระพริบตา อ่า
ตัวเองยังไม่ดูนะแต่รู้สึกว่ามันสนุก
ตอนถ่ายสนุกใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่ามันสนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ใช่
ในเรื่องปิงจะอยู่กับย่าใช่ปิงจะอยู่กับย่าตลอดเลย ครับผม
แล้ว แล้วมันมีน่าจะเห็นอะไรนะมีในส่วน part ที่ไม่ได้ที่โรงเรียนเนอะของทางมีนเนี่ยแสดงว่ามีพวกแบบ
คอมีน
dark side แบบดราม่าหรืออะไรไหม
ก็เป็นคนละ คนละแบบยังไงอะคนละ way กันเลยก็คืออันนี้จะเป็น part แบบโรงเรียนแบบอยู่ในโรงเรียนอยู่ในกฎกติกาอะไรเงี้ยแต่อันนี้จะแบบไม่อยู่ในกรอบคืออะไรก็ได้อิสระแต่ก็แฝงมาด้วยแบบ
เด็กๆใสๆอย่างเงี้ยเหรอ
สิ่งต่างๆที่จะเจออะไรเงี้ยครับ
แต่ความหวานความจิ้นอะ ความฟินอะไรพวกเนี้ย
มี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 แน่นอนแต่ใน
มีแน่นอน
teaser นี่คือแบบ
มีแน่นอน
เปอร์เซ็นต์
คือคือไปดูใน teaser แล้วมันแค่ยังไง
น้อยมากใน teaser อันนี้แค่เล็กเล็กน้อยในจิบจิบครับ
น้ำจิ้ม
แล้วเรา
คือทุกคนต้องดูถึง อี พี
สิบสอง
สิบสองอะอะ จริง
อะไรความจิ้นมา
มัน
อี พี สิบสองเลยเหรอ
ๆไม่ใช่แบบว่ามันยังไงนะแบบว่ามันจะมาแบบปึ๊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 บเงี้ย
อ๋อกราฟ
ใช่
อี พี สิบสองก็จะแบบ
ขึ้น
ให้ดูถึงสิบสองเลย
ใช่
เออมันมันเป็นถึงขั้นแบบว่าเออ เอ็น ซี หรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือมันรู้เดือดหลังจากที่
เออ
เรา
มันก็แบบไม่ได้คือมีใช่มีมีอะมีแน่นอนแต่ต้องรอดูว่าจะไป
ก็ต้องรอดู
ขนาดไหนอะไรเงี้ยใช่ขั้นไหน
จะไปถึงขั้นขั้นไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของในแต่ละ นักแสดงอะไรเงี้ยแล้วแต่บท
มันมันยังมี moment เขินอะไรไหมเวลาเราเล่นฉากอะไรแบบเนี้ย
ไม่นะ
อะไรเงี้ย
เฉยๆ
<laughs> ก็ไม่ค่อยครับไม่ค่อย
ไม่เขินแล้ว
ไม่ค่อย
ไม่ค่อยครับ
ทำไมอะทำไมไม่เขินแล้ว สนิทกันมากเลยยังไง
ก็
ก็ไม่เหมือนรู้สึกว่าเออ
มันเจอกันแบบอืมเจอกันจนชินแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
แสดงว่าก็คือนอก หลังจากเรื่องที่สามก็สี่ห้าหกมาสบายมาก
สบายมากชิว
<laughs> เลยเหรอ
อืม
ชิวชิว
คู่กันไป
<laughs> อ๋อ
ชิวชิวๆมาก
เรื่อยๆไง
คู่กันตลอดไป
ครับผม
มันมันมีหรือยังงานอะไรแบบที่เป็นคู่ที่ติดต่อมาแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อันนี้ก็เป็นแบบน่าเป็น
เอ๊ะแววๆพี่ก้องบอกว่า
ก็ก็ตอนนี้ก็มีมี fan meet แหละ
พี่ก้องไลฟ์สดเออเห็นว่า มี
fan meet
ใช่ใช่มี
แล้ว
อีเวนต์แล้วก็แต่ถ้ามีแบบว่ามีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าทุกคนน่าจะ
fan meet
มีอะไร spoil
รู้กันครับน่าจะแจ้ง
spoil ไหมทีเออแบบแบบ
ได้บ้าง
ตอนนี้ก็ fan meet
fan meet มีเอ่อพวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับแบบว่า
fan meet ต่างประเทศ
เดี๋ยวเดือน เดือนหน้าเดือนกรกฎาไปญี่ปุ่นครับผมใช่
เดือนหน้าเดือนหน้า
เป็นเป็นประมาณไหนเลยลูกแฟชั่นหรือไป fan meet
เป็น fan meeting ครับ fan meeting ครับ
เป็น fan meet ครับช่วงนี้ก็เก็บตัวซ้อม
ผม
fan meet อยู่
ใช่ครับ
เตรียมตัวอะไรไปถึงขั้นไหนแล้วเออจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับแฟนชาวญี่ปุ่นไหมครับ
ครับผม ก็
ก็คาดว่าโชว์ที่ญี่ปุ่นก็โชว์ทั้งหมดสองรอบก็อ่า ก็จะอยากโชว์ยังไงอ่ะแบบแต่ละโชว์ก็ หวังว่า
แบบ
เออไม่อยากให้เหมือนกันเลยใช่ไม่อยากให้เหมือนกันทั้งสองรอบอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเรามา
คาวาอี้คาวาอี้อ่ะเออ
ฝึกฝนแล้วก็มาตกลงกันว่าจะยังไงต่อ
จะแบบไหนครับผม
แสดงว่าพร้อมแล้วก็คือเตรียมทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับผม
โอเคอ่ะให้ฝาก
ก็ โอเคครับผมก็ฝาก
ฝากฝากซีรีส์
TheRebound เกมนี้เพื่อนายด้วยนะครับผม on air ทุกวันพุธพฤหัสนะครับเวลาสองทุ่มนะครับดูได้ทางวิวที่เดียวเท่านั้นนะครับ
ครับผมวิวอ่านว่าวิวนะครับ
วิวนะครับเฮ้ยยังไงนะ
อืม
อ่า
ดีโอเค
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ก่อนนะ
ไม่ได้ถ่าย insert เลยค่ะ
เดี๋ยว insert ก่อนนะ
ครับ